สวัสดีค่ะเข้าสู่ช่องย่าอาชีกกอกนะคะ
โอ้โหมามาจับเบิ้ง อ่าจับเบิ้ง แข็งโป๊ก
น้ำมนต์ชอบชอบอีหยังชอบป่าเลย
ถ้ามันอุ่นก็ได้นะมัน
ชอบเพนเหลือก็ได้บ่
ไม่แข็ง กินไม่ได้
อันเลิศอันเลิศแซ่บกว่าหมู่
นี่
ป่าอันนี้บ่
นี่แต่ตอนเย็นมาเอาปลาเนาะ
ฮะ
แซ่บบ่
ตอนเย็นค่อยมาเอาปลา
โอ้ยนี่เอามือสิเด้ออันอันอันนะ
เอาเลย
เอาเลย
อะไรอ๋อ
มันตากแดด
อุ่น
อืมอืมเอามือแล้วเตารีดเอามือเสีย
อุ่น อุ่นก่อนก็ได้
แล้วไปไม่ได้ใช่เหรอคะ
เพราะไม่ใช่เพราะว่าเขาจะกลับมัน
เลย แข็งก็ได้กูคิดไปยิ่งเลย
แสบเด้แข่งนะ
แซ่บบ่
มันกลับเนี่ย
อืม
เห็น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 สร้างซูชิเนี่ยละเอารถเลย
น้ำมันอยู่ปออะไร ปสี่
น้ำมนต์ เอารถเลยเห็นสั่งเห็นสั่งคือป้านกไอ้เธอน่ะเอารถเลย
เอาเลยเอาเลยก็ได้กินได้หมด
เพนเลยก็ได้กินได้เมิดบ่
ยกเว้นแต่อันนี้
รัก
ไม่เยอะบ่มันเป็นอะไร
อืมขอมา
บ่โอ้กินได้เมิดถ้ามีมากอันนี้เอ้าสีเขียวนี่แห้งแซ่บแล้วบ่น้ำมนต์เบิ่งดู
มันก็แสบ
อ้าวใช่ไปไหน ก็อร่อยนะ
น้ำมันขาวไหม
ซีมบ้างแม่
น้ำมันไม่ชอบ
หอมอันนั้นหอมงา หอมงา
ซื้อก็ได้ซื้อเลย
เป็นไง
อืมหอมงา
มี มี เอาเลยไม่เอา
เหนียวเหนียว
อืมไม่เอาบ่
นกลืมไอ้ไอ้ที่หนีบไว้ที่นี่มั้งป่ะ
เดี๋ยวลงมาใหม่
แล้วเธอเธอไม่ได้อันนั้นบ่
ไม่ได้เอามา
เดี๋ยวลงมาใหม่ได้
อืมจ้า
ยากเลย
พอดีไปเอาน้ำพริกก่อน
มึงเขาเลย
จ้า
อันเอาติดมาไหมน้ำพริก
เอาสมอง
เอามาอันเด
เอาให้ยายอุ่นสักอันก่อนนะ
เหมือนเขาอ่ะ
เออเอาเลยให้ยายลองอันหนึ่งแล้วหั่นนะ
หน้ามันอย่างนี้
อ๋อเดี๋ยวเอามามาใหม่
ยักนี่กับอันนี้
แบ่งให้ยายลองอันหนึ่งแล้วยายลองเอาไปหนึ่ง
ครับครับ
แซ่บ
เอานี้ให้ยายอุ่นดีกว่าเนาะ
ขอขอปั้นหนึ่ง
เออได้
ครับครับเดี๋ยวจะรีบไปไงพอดีผมว่าจะร้องเพลง
อ่ะ ขอปั้นหนึ่งหน่อยนะครับ
เออเออ
ไม่ได้ร้องเลย
อ่า
เอ๊ะแล้วเสื้อขายไปยัง
ใช่ใช่เนี่ย
ยังอยู่ในนั่นแหละ
เออเดี๋ยวผมเอาให้ยายก่อน
นี่แหละ ขอเลย
อืม
เท่ขนาด
ของแท้ สองสู้สองสองอันดู
จะผิดก็ได้
มาเอาเสื้อผลือวันนี้เลยเอาพิสดารอันนี้
วาซาบิ
ปลาซาบิบ่ เอากินมึงเนาะ
ตามัน เล็กขึ้นนี่หมองมัน
อันนี้ก็ขอบคุณหลายๆนะคะ ที่เอากระต้า ไก่นะคะย่าก็เปิดปีไก่ก็มีกระต้าไก่มาให้ด้วยนะคะขอบคุณนะคะเสื้อด้วยนะคะ
ซึมเลย
เอฟ ซี ฝากให้เมื่อวานนี้นะคะ ขอบคุณนะคะ
พอมึงเลย สวัสดีพอมึง
ไก่เพราะว่าอย่าเว้านั้นนะเพราะว่า เอฟ ซี เขาเอามาฝากเมื่อวานนี่นะป้าแตนก็เลยแบ่งให้คนละอันกับป้าลอง
อะไร ไว้บ่ อืมหมอง
ย่า ป้าเอาคลิปไม่ได้น้ำมนต์เด้อ
เอาไปตากแดดตรงไหนเหรอ
อันยิ้มเซ่อนะเด้อ ขากล้องจากไปจะเลยถ้ามันยิ้มหวานเซ่อกับซูชิ
ขอก้อนหนึ่งไว้เลยดู
เอาเอาอะไร
ข้าว
อันนี้ได้แซ่บบ่อันอันเม็ดกระปูบ่
พอแล้วนะเอาหน้าอะไร
เอาหน้าอะไร
อัน
เมื่อกี้ไงขอให้เล็กกิน
อ๋อไม่เป็นไรโอ้โห
เอาเลยเอาเลยให้ป้าให้กินอยู่แล้ว
เอ้ ย
เอาเมื่อกี้เนี่ยให้เลกินอันนึงน้ำมนต์ขอให้แต่ว่าเลกินไปแล้ว
แทบมาเลย
เอาไหมเล
เมื่อกี้เขาข้าวเปล่ากินเหรอ
เอาให้เลยเลยเอาให้เลยเลย
ข้าวเปล่าแล้วเขาใส่อันนั้นเอา
ใส่หนาเมื่อกี้เขาใส่หนา
ใส่ขนมเขานะ
แดกเข้าไป
อ๋อ
มันคือไข่อะไรอ่ะ
ไข่คางคก
เว้ยไม่น่ากินเลยอ่ะ ไข่คางคกนั้นเนี่ย แต่บอก
แซ่บบอ อันนี้อันนี้ถ้าใครชอบกินหวานหวานอ่ะ แซ่บ น้ำมันต์กินไหนนะ
ชอบกินน้ำเดียวบ่ กินด้วยกันนั่นแหละไอ้หนูเอ้ย
ไอ้หนู
แซ่บ
ทำไมต้องเรียกหนูด้วย นี่ไอ้หนูนี่สิ
อันนี้เพลออันนี้อีหยังอันนี้
อันนี้มันเป็นอัดปูอัด
ป้า ซูชิปูอัดบ่
สลัดปูอัด
อ๋อสลัดปูอัดโอ้น้ำมนต์ชอบ
น้ำมนต์ชอบปลาแซลมอนมากกว่า
ปลาแซลมอนบ่
นะ เฮ้ย
ป้านกมานี่ต้องทำให้
นั่งรออีกสาม นั่งรออีกสักสามวัน
ตลอด
เอาข้าวเสื้อ
นั่งรออีกสักสามวัน
จะจะลงไปเอา
โอด
น้ำพริกส่งเขาก่อน
อันนิ้ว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 จับมันนี้ให้ย่าถ่ายให้ย่า
ขอปั้นหน่อย
โอ้สุดหล่อมาอยู่นี่หมด
หน่อย
ไม่ได้กินมานานหลาย
แล้วนี่
จ้ะ
วัน
โอ
เดี๋ยวเด้อ้
อร่อยไหม แซ่บป่ะ
ยังบ่ทันได้กินกินข้ามนึงบ่
นี่อะไรเนี่ยรู้ไหมเนี่ยกินอะไรเนี่ย
อะไรนะ
ฮะ นี่สุดหล่อ
เต็มคำเลย
เต็มคำเลย
เต็มปาก
ยังแบบ
เต็มคำเลยโอ้โห สุดยอดหลายมีหลายมีหลายอย่าง ถูกใจเลยเนาะ ถูกใจเลย
นี่กินกับอันนี้
บ้าน
เงินดัง
เรียกกูเลย
เหรอ
ยังไม่ได้อันนั้นเลยน้ำมนต์ ไม่ได้เหรอได้ได้อันนี้
ไม่ได้หรอก ได้แล้วหนึ่งกล่อง เออไม่เลย
ได้แล้วหนึ่งกล่อง
เลยสามล้านกล่อง
ปลาแซลมอนนะสิ
นี่รอเอ้ยมึงเบิ่งเบิ่ง
อืม
ต้องตากแดดอยู่เลยน่ะ
ไหนอะ
เออทำไม
มันแข็งแล้วมั้ง
อ๋อ
ไม่ได้มือจะกันเถอะนาย
อัดฟิตนั่นแหละ
ใช่
กินบ่
เมื่อคืนเราใส่ ช่องฟิตไว้
อันนี้คือของบักนาย
ก็นายจะสินะไม่ได้กินอะไรมืออะไรเงี้ยเอ้ย
มันเลยแข็ง
ไปนะไป
นี่นายนี่กินกับอันนี้นาย
เอาคอเอาคอ เฮ้ยเอาอีเอาอีเอาเบิร์ดเอาเบิร์ด
โอ้รถเอ็มนี่ตากแดดเลยเนาะ
มันดัง
อ้างกว้างเอาสุดปลาเลย เอาค่อย
อย่ากดดันไหม
ต้องการจอดฝั่งนี้
ๆได้
เรามาจอดฝั่งนี้ได้
แต่บอก อะไรคำคำตรง
เล่ใหญ่ไปสิเลยเล่
เดี๋ยวเคี้ยวเสร็จก่อน เออกินข้าวน้ำ
มีจักลูก
แซ่บบ่ ข้าวนะ
สาหร่าย
อืมกินเลย เยอะน้อยเยอะน้อยไปแต่อายเต็มปากเต็มคำเลยเมื่อกี้อะ
ปะน้อยบอกมาปะน้อย
ทำทาโกยากิไหม
ไม่มันน้อยเนาะ
ห้ามค่ะห้ามไม่ให้โออิกิ
ถ้าโกย
กินไหม
ไม่ไม่ไม่
ไอ้ลูกกลมๆไม่ชอบอ่ะ
อันนี้ก็พอแล้ว
นี่ก็พอแล้ว
อย่ามือแหง
อิ่มบ่
สงสัยอยากมือแหงใช่ไหมน้ำมนต์
แซ่บบ่
อยากเมือเหรอ
ไปซื้อเรือแล้วไปอ่ะ
เสียเวลา
ครับ
อยากเมือเหรอ
รถกินก่อนนี่นะ
น่าจะใช่อยากเนื้อมาก
ทำไมแม่ไม่ให้มาหึง ใช่ไหม
ก็ใส่
พอ
พี่นิวใส่เล่นเป็นขนมเลยนะ
ไม่ต้อง
อะไรนะ
ใส่ปุ๊บกินปั๊บ
บอกว่าค่ะขอบคุณมากมาก
ธรรมดา
เดี๋ยวจะรีบไปส่งว่าน้ำพริกก็ก่อน
ติดใจเหรอ
อร่อย
<laughs> ก็สั่งกรุงเทพสั่งลงวันเดียวสั่งเพิ่มๆเลยเอ้า
ว่า อ๋อดีดี
ดูนะพี่จะกินแบบนี้
เพราะว่ามันเป็นในนี่ไง
ดี
กินแบบหลายๆไส้
เขา ให้ผมเอามาทำเป็นแบรนด์ของเจ้าของ
อืม
ก็เลยลองเอามาให้ชิมมันอร่อยนะครับ
แล้วก็ทีแล้วเนี่ย แล้วก็ทีแล้ว
วันนี้เราไปนะครับเนาะบอกเอ็มด้วยนะ
จ้าจ้า จ้า
ครับครับ
หกนาทีห้าสิบห้าค่ะ
แปดนาทีเยอะ
พระเอกของเราในวันนี้
เอากินเลยพระเอกโชว์หน่อยค่ะคำหนึ่งจ้า
กินเลย
โซ่ดูกินเลยพอได้กินเลย
เดี๋ยวไปกิน
เอาไปกินซิเลอร์ เอาไปกินซิเลอร์ไปกินพุ้นบ่
เด้ยกขึ้นเลย
กรุงเทพ
เอาไปกินอยู่ซิเลอร์
กินกรุงเทพ
อันนั้นเขา
กรุงเทพกินอยู่บ่
บอกหน่อยบอกจะเจอ
เขาเป็นใครอ่ะ
เอาไปกินอยู่เตาง่อย
ไป
ไปเตางอย
เว
กินเตาง่อย
ไปน้ำเพื่อไปน้ำแม่ตัวบ่
เว
นี่ไปผู้เดียวเลยไปน้องสาวสามคน
อ่ะ หาว่าทุกที่หัวว่าลายทุกที่ประเด็น
โอ้ ว่าโทษที
ไปกับใครไปกับใคร
ไปโทษที ไม่ได้ไป เลอะหยอกหยอก
แม่น
ว่าหยอกว่าหลาย
แม่นไป
เว้าหยอก
ว่าหลาย
สิบกิโลข้างหน้าก็ฮอด
ว่าหลายบ้า
สลับไปเด้ขอขอพ่อแม่อะไรก็จะไปได้
เออก่อนแม่ปัดก้อนน้ำมนต์อยู่
เนี่ยเธอก่อนยังไป
แค่ว่ายางไปเต้างอนก็มีเหรอ
ในโอวาทแม่ แม่น
เทียงานเฮาในบ้านก็ยังมีแล้ว
เว้าพูดไทย
แต่นับภาษาเบอร์เต้างอน
เวลาเว้าน้ำเฮาเว้าพูดไทยเว้าน้ำพ่อน้ำแม่เว้าไทย
อืม
เออพ่อแม่ให้เว้าไทย อยู่น้ำพ่อน้ำแม่มันก็เว้าไทยเห็นอยู่น้ำเฮาก็เว้าพูดไทย
เห็นแล้ว
เพราะไม่รู้จักภาษาคน
เดี๋ยวเป็นผีเนาะ
เจ้ได้สเว้าไทยอยู่บ่
มี
เขาบอกเดอะเบิร์ด
ไม่ได้ว่าจะได้ เว้าได้หมดแหละตอนนี้นะเรียนหนังสือก็พูดได้หมดแล้วครูต้องสอน
ไม่จักภาษาอังกฤษ
อืมพ่อก็ว่าระเบิด
อ่าพูดได้เบิด
แล้ววันหดชีบุ
กุย
โอ้ยลูกแม่นิ้วมันเว้าน่ะ
แปดนาทีป่ะ
อ่า อ่ะลูกว่า มันเว้าเมื่อกี้มันว่าเพิ่นเลยมนต์เว้าทุกที่